สวัสดีครับ วันนี้เรามาสร้าง Template เกี่ยวกับ Text ในลักษณะที่มีเส้นใต้อยู่ใต้ Text โดย key ของมันก็คือใช้ฟังก์ชันตัวหนึ่ง ที่เวลาเราพิมพ์ Text อะไรก็แล้วแต่ลงไปใน composition นั้นไอตัวลายเส้นด้านล่างเนี่ยมันจะถูก fix ให้มีขนาดความกว้างเท่ากับ text นั้นตลอดเวลา โอเคครับ เราลองมาดูกันแล้วกันว่าฟังก์ชันตัวนี้มันจะใช้งานยังไง แล้วเราจะต้องสร้างมันยังไงบ้าง ก่อนอื่นก็ new composition เลยครับ ขนาดความกว้างความยาวก็แล้วแต่เราเลย ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ Full HD นะ อันนี้ก็ 5 วิก็ได้ 5 วินาที โอเคอีกโอเค ก็สร้างเทคขึ้นมาตัวหนึ่งโดยกด Ctrl T เป็นกราฟิกแล้วกันไปที่ลูกศรฮะ เราจะทำให้จุด curve point เนี่ยอยู่ตรงกลางตัวอักษรก็เข้าไปที่กดปุ่ม Ctrl Alternate Home แล้วก็เอาตัวอักษรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาไว้ตรงกลางเฟรม Ctrl Home โอเค แค่นี้เรียบร้อยครับ นี่ผมจะสร้าง เส้นขึ้นมาโดยใช้ rectangle นะฮะ ไปที่ rectangle ไปที่ rectangle double click โอเค ไปที่ตัว content นะฮะของ rectangle คลิกลูกศรลงมา คลิกลูกศร rectangle ผ่าน 1 ลงมา มาดูที่ไซส์นะฮะ ปลดโซ่ออก แล้วก็ปรับแกน y เนี่ยให้มันได้ความหนาของเส้นนะฮะ เท่าไหร่ก็ได้ตามความเหมาะสมนะฮะ ไปที่ position นะฮะ ปรับ position ให้มันลงมาหน่อยให้มันเป็นเหมือนกับเส้นใต้นะฮะคลิกที่ไซส์อีกทีนะฮะนี่ไปที่ time นะฮะ เวลานะฮะ กด alternate คลิกซ้าย ผมจะใส่ฟังก์ชันนะ ผมลบไอตัวฟังก์ชันนี้ออกไปก่อน ผมใส่ฟังก์ชัน นี่คือตัวนี้คือฟังก์ชันที่มันจะเป็นตัว fix เส้นเนี่ยความกว้างเส้นให้เท่ากับ ขนาดของตัวอักษรนะฮะ ลองดูนะฮะ โอเคมันขึ้น error มาเพราะว่า <coughs> เรายังไม่ได้โยงไอตัวเส้นเนี่ยเข้ากับตัวอักษร เพราะฉะนั้น เราก็ไปที่ฟังก์ชันอีกทีนะฮะ ลากคุมตัวที่เป็น value เนี่ยนะฮะ แล้วก็ ไปที่ตัว pick width นะฮะ pick width แล้วก็โยงมันมาที่ตัว layer graphic โอเค แค่นี้เลยฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ <coughs> ทีนี้เวลา เราจะเปลี่ยนตัวอักษร สมมติว่าผมเปลี่ยนเป็น ผมเปลี่ยนเป็นดีไซน์เห็นไหม เส้นก็จะถูก <coughs> fix ให้มันกว้างเท่ากับตัวอักษรเลย ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอะไร มันก็จะถูก fix หมดแหละ เห็นไหม ถูก fix หมดเลย ถูก fix หมดเลยครับ ข้อนี้แหละฮะ เวลาเราจะ <coughs> เอาตัวนี้สามารถสร้างเป็น template ได้ เก็บไว้เลยนะฮะ เวลาเราต้องการที่จะให้ตัวอักษรเนี่ย มันมีหลายเส้นเนี่ย เราก็ใช้ตัวไฟล์ตัวเนี้ย สามารถเอาไปแก้ไขหรือเอาไป เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้ ตามที่เราต้องการ ในวิดีโอของเราต่อไปในอนาคตข้างหน้านะ โอเคครับ ก็หวังว่า วิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะฮะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชม ขอบคุณครับ